มาค่ะพี่น้องเอาอีกแล้ว อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องหลุดปากออกมาให้โชค เอฟ ซี แฟนคลับเทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกแล้วค่ะพี่น้องนะคะก็อย่างที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเคยได้ติดตามน้องมาเนาะพี่น้องเนาะนะคะเวลาที่อุ๋งอิ๋งน้องหลุดปากตัวเลขได้ออกมาก็ตาม อยู่บนเวทีนะคะย้ำค่ะพี่น้อง อยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมักสิออกมาตลอด เอิ้นว่าแทบจะทุกงวด จำได้ปะคะพี่น้องสำหรับงวดในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะพี่น้องเป็นจังได สำหรับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการหลุดปากนะคะ เหมือนน้องเหมือนน้องสิหลุดปากออกมาว่าศูนย์ศูนย์งวดนี้ล่ะเลขสิออกศูนย์ศูนย์น้องว่าจังซี่แหละค่ะพี่น้องแล้วปรากฏว่าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ออกจริงๆศูนย์ศูนย์ไผสิไปคิดว่า เลขสิออกศูนย์ศูนย์ เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นตามคำบอกของอุ๋งอิ๋งน้องไปทำการแสดงอยู่บนเวทีรูปแบบมินิคอนเสิร์ตกับเถ้าแก่น้อยค่ะพี่น้อง นะคะเอิ้นว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็เฮตึมเลยวันเถาะนะคะต่อมาอีก เมื่อจะเป็นในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ อุ๋งอิ๋งน้องได้บอกว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด อยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงปรากฏว่าออกอีหลีค่ะพี่น้องเจ็ดเจ็ด นะคะแล้วก็นี่ละ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันตามมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นตัวเลขไหนก็ตามนะคะที่ อุ๋งอิ๋งน้องได้แบบอ่านี่ล่ะ หลุดปากออกมาอยู่บนเวทีเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยหลายคนนี่บอกว่าเอามาบอกนำแน่เด้อ นะคะเดี๋ยวสิว่าพี่น้องไปฟังคลิปนี้จักหน่อยสักก่อนนะคะแล้วสิมาบอกรายละเอียดให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะคะบอกเลยฟังดีๆนะคะฟังดีๆเอาไปเบิ่งคลิปกัน
ขอบคุณค่ะ สาธุขออย่าถือเด้อพ่อเด้อ กันถือกับแบ่งกันน้ำลาเด้อพ่อ
เลขเลขพอได้จนเลขพอฝันได้จน ลงท้ายด้วยสามตัวท้ายแปดเจ็ดเก้ามานะ
พ่อ
งวดที่มาวันที่สิบหกนี่เนาะ
คันสมมติมันบ่ถือนี่เฮา
เอา
เฮาถือกับขาดขึ้น
เออบ่ถือกับบ่ขาดทุนหรอกเพราะเขาจะ
คันมันบ่ถือกันเฮ็ดจังไดล่ะ
บ่บ่บ่ขาดทุนบ่ขาด
บ่ขาดทุนหลาล่ะคือแม่พี่ซุมื้อมันนี่โน่นโอ้ยจะหลายแล้วเนาะสูงกว่า
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดนะคะเรียกได้ว่าชัดเจนกันเลยทีเดียวอุ๋งอิ๋งให้โชคเทิงเวทีเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขนะคะตัวเลขที่อ่า ได้นะคะตัวเลขที่ได้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิได้ยินชัดเจนอยู่ตัวเนาะพี่น้องเนาะนะคะเดี๋ยวสิบอกเหตุการณ์จักหน่อยสักก่อนนะคะว่าเรื่องราวเหตุการณ์นี้มันเป็นจังใด อารมณ์ประมาณแบบมี เอฟ ซี แฟนคลับค่ะพี่น้องนะคะมี เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยมีการเอาอ่านี่ล่ะเอาเหมือนสิเป็นอ่าลอตเตอรี่ค่ะพี่น้องเอามาให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะเอามาให้เหมือนจะเป็นงวดของวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่นะคะพี่น้อง นะคะแล้ว นี่ล่ะอุ๋งอิ๋งน้องก็เว้าออกมาอย่างชัดเจนนะคะว่า โอ้ยสาธุนะคะคันหลาถูกละเฮาแบ่งกันคนละครึ่งเนาะพ่อเป็นจั่งใดคะพี่น้องนะคะเป็นจั่งใดความที่เป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขนาดมีคนเอามาให้ขนาดนี้แล้วก็ยังสิแบ่งเพิ่นจั่งซี้แหมคะพี่น้องนะคะแล้วก็คำเว้าก็คือนี่ล่ะอ่าแบบจั่งใดล่ะบ่บ่บ่เอาแต่ผู้เดียวจั่งซี้แหมนะคะยังมียังบอกว่าคันได้รางวัลที่หนึ่งนะคะก็แบ่งกันพู้นล่ะเป็นจั่งใดสำหรับคำเว้าก็ขอให้เกิดขึ้นจริงวันเถาะขอให้เกิดขึ้นจริงนะคะแล้วบัดทีนี้พ่ออุ๋งอิ๋งน้องบอกว่าคันถูกแบ่งกันคนละครึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันแห่ซูมตัวบัดทีนี้พี่น้องว่าได้ตัวเลขใดนะคะได้ตัวเลขใดสำหรับบอสโจยมนิลค่ะพี่น้องอยู่ดีๆเพิ่นก็ได้เว้าขึ้นมานะคะว่าเลขนี้ตรงกับความฝันของบอสโจเลยนะคะก็บ่รู้ละว่าบอสโจเพิ่นฝันว่าอิหยังนะคะแต่ว่าเพิ่นฝันนี่เพิ่นบอกว่าสามตัวแบบนี้เลย แล้วสามตัวนั้นคืออิหยังสามตัวลงท้ายนี่คืออิหยังบอสโจบอกว่าแปดเจ็ดเก้าพันนะพี่น้องนี่คือตัวเลขที่บอสโจได้ลั่นออกมานะคะซึ่งบอสโจบอกว่าเลขท้ายที่อุ๋งอิ๋งน้องได้ลอตเตอรี่นี่ก็ตรงกับจังตรงกันจังซี่แหมคะพี่น้องนี่ล่ะเป็นจังใดแปดเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆนะคะเป็นเลขลงท้ายแอดมินก็บ่แน่ใจคือกันนะคะว่าอ่าทั้งเบิดหกตัวนี้คือคือตัวใดนะคะทั้งเบิดหกตัวนี้คือตัวใดก็ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าสามตัวท้ายนี่เป็นแปดเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ก็บ่เป็นตาทิมบ่เป็นตาทิมเลยวันทอสามารถเป็นไปได้หลายอย่างบ่ว่าสิเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดก็เป็นไปได้แปดเก้าเก้าแปดก็เป็นไปได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็เป็นไปได้ค่ะพี่น้องอันนี้ก็ลองไปพิจารณากันเบิ่งว่าพี่น้องเนาะนะว่าอ่านี่ล่ะสิสิสลับสับเปลี่ยนกันจังไหนแต่ว่าบางคนอัจฉริยะก็นั่นค่ะพี่น้องบางคนบอกว่าข่อยเอาเลขเจ็ดบวกเลขเก้าบางคนบอกว่าแบบนี้อัจฉริยะจริงๆแต่ว่าอย่าจะลืมเลยค่ะพี่น้องเลขหกกับเลขเก้านี่คือตัวเดียวกันโอ้หลายตัวแล้วล่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่ว่าก็คือจังหวะนั้นล่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทาง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนี่แหละก็จดไว้ค่ะพี่น้องจดไว้แล้วพอจดครบเรียบร้อยเบิดแล้วก็อ่านี่ล่ะไปอ่าเบิ่งกระดาษค่ะพี่น้องพอฮอดวันที่สิบหกเมษายนก็ไปเบิ่งกระดาษว่ามีตัวเลขใดแน่นอนนะคะที่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งแล้วก็มาเลือกตัวบันที่นี้พี่น้องว่ามักตัวนี้มักตัวนี้จังซี่แหมเฮาสามารถเลือกได้เด้อค่ะพี่น้องบางคนบอกว่ามันหลายเกินไปจังสันจังซี่แต่ว่าแอดมินก็อ่าสิว่าจังไดล่ะนะคะมีมีหน้าที่หามาเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็บ่อยากให้หลายคนได้พลาดกันนะคะบัดสิว่าออกมาแล้วเสียดายจังสันจังซี่เนาะพี่น้องเนาะก็นี่ล่ะแอดมินก็บ่อยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้พลาดกันก็เลย หาแนวทางนะหาแนวทางเอามาให้เนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องก็ถือว่าชัดเจนแปดเจ็ดเก้าไม่แน่อาจจะมาก็เป็นไปได้ แต่ว่าก่อนสิฮอดเอ่อก่อนสิฮอด เอ่อก่อนก่อนสิฮอดวันที่สิบหกค่ะพี่น้องนะคะไปทางต่างประเทศซะก่อนนะคะแนวมันไกลๆนี่ค่ะพี่น้องนะคะแล้วนี่ล่ะ พอได้เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันในการเดินทางกลับอ่าสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะว่ากันว่าในช่วงนี้คนกำลังแห่เดินทางกลับค่ะพี่น้องนะคะโอ้โหกะอ่านี่ล่ะสำหรับ คนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ทางไกลเนาะพี่น้องเนาะบางคนบอกว่าบ่มีเงินเติมน้ำมันกลับบ้านจั่งซี้แหม เนาะพี่น้องเนาะบ่แน่ <laughs> บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะเอากับถือว่าเป็นแนวทางนะคะถือว่าเป็นแนวทางวันเถาะนะคะโอ้โหเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็มาส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งอย่างล้นหลามคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแอดมินก็งึดหม้องที่อุ๋งอิ๋งน้องเว้าคำคำนี้แหละค่ะพี่น้องที่บอกว่าคันถูกแบ่งกันเด้อพ่อ นะคะเป็นจั่งใด นะคะแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี เอฟ ซี พ่อตอนนี้เพิ่นก็คือสิฮักอุ๋งอิ๋งคักเติบแอดมินคิดว่าจั่งซั้นก็คือสิฮักอุ๋งอิ๋งคักเติบนะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้น เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่มานี่นะคะ ปกติแล้วคนเฮาสิเก็บไว้กับเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะลุ้นนะคะว่าเจ้าของสิถูกหรือบ่ถูกคันถูกนี่ก็ได้รับเต็มๆเลยวันเถาะคันได้รางวัลที่หนึ่งก็รับเต็มๆนะคะแต่ว่านี่เพิ่นก็คือสิฮักอุ๋งอิ๋งแรงจั่งซี้แหมเพิ่นจั่งได้มีการอ่าเอาให้อุ๋งอิ๋งคันน้องถูกเพิ่นก็คือสิดีใจเติบหนึ่งพู้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะแทนที่เพิ่นสิเก็บไว้เองแต่ว่าบ่เลยค่ะพี่น้องซื้อมาแล้วยื่นให้อุ๋งอิ๋งทันที นะคะก็อ่าขอชื่นชมนะคะคุณพ่ออ่าบ่แน่ใจคือกันนะคะว่าเป็นคุณพ่อหรือว่าคุณแม่ เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็สุดยอดจริงๆวันเถาะเนาะพี่น้องอุ๋งอิ๋งว่าอย่างชัดเจนค่ะพี่น้องคันถูกนะคะคันถูก ล่ะอ่าเอาเข้าเอามาแบ่งกันเป็นจั่งใดก็ยังมีการแบ่งพู้นเดะถือว่าสุดยอดมากๆมารอเบิ่งกันค่ะพี่น้องไม่แน่อาจจะมาก็เป็นไปได้แปดเจ็ดเก้านะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ